สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mini Bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับวันนี้เราจะมาทำบอนไซจิ๋วสองกระถางนี้นะครับ ท้ายคลิปนะคะดูให้จบนะครับจะมีการควบแน่นด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าเกิดอยากโดเนทให้เราหรือว่าเพิ่มเป็นเงินให้เรานะครับก็สามารถซื้อเป็น Super Thanks หรือว่าซิกสติ๊กเกอร์ให้เราได้เลยนะครับ ไปชมกันเลย ผมก็จะตัดกิ่งออกนะครับกิ่งไหนไม่สำคัญก็จะตัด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 ออกไปให้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะสวยแล้วเนี่ย ผมก็ได้นะครับผมได้ตำแหน่งแล้วนะครับผมก็จะเริ่มตัดนะครับตัดเป็นสองท่อนนี้เลยนะครับ อีกท่อนหนึ่งจะทำเป็นจิ๋วๆอีกอันหนึ่งก็จะทำเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ เมื่อได้นี่นะคะก็เราก็จะเตรียมกระถางนะครับโดยการ หาตะข่ายมาตัดแล้วก็ทำเป็นรองรองรูก้นกระถางนะครับเพื่อไม่ให้ ดินอนินทรีย์ของเราไหลลงไปในก้นกระถางนะครับแล้วก็จะจะเอา หินภูเขาไฟนะครับแล้วก็ใส่ลงไปหน้ากระถางนิดนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ดินอนินทรีย์ของเรานะครับ ผมก็จะใช้ลวดยึดปลาย ปลาย กิ่งของผมนะครับเพื่อทำการยึดเข้ากับกระถางนะครับไม่ให้มีการ โคลงเคลงนะครับ และเมื่อเรายึดลวดแล้วนะครับเราก็จะใส่ดินอนินทรีย์นะครับซึ่งใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องสั่งใหม่นะครับ ใส่อนินทรีย์ลงไปนะครับใน ดินอนินทรีย์ก็จะมีส่วนผสมของอันที่นะคะน้ำหมานะครับ แล้วก็หินกรวดต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเป็นหินภูเขาไฟสีดำซึ่งจะมีรูพรุนนะคะแล้วก็จะมีแร่ธาตุอะไรต่างๆนะครับซึ่งในกระถางเล็กจิ๋วอย่างเงี้ยจำเป็นจะต้องใช้ดินอนินทรีย์พวกนี้นะครับเพราะว่าจะได้เอ่อเหมือนกันเร่งให้สร้างรากฝอยนะครับเพราะว่า บอนไซจิ๋วเนี่ยจะต้องการ รากที่เป็นรากฝอยมากที่สุดนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะคะผมก็จะแปะด้วยมอสนะครับ ซึ่งเอ่อมอสเนี่ย น่าจะพอแค่กระถางเดียวนะครับ อีกกระถางเล็กเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปหามาเติมอีกทีหนึ่งทีหลังก็แล้วกันนะฮะ นี่ก็แปะไปกระถางเดียวก่อนนะคะวันนี้ <laughs> ซึ่งเจ้ามอสเนี่ยนอกจากจะสร้างความสวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวพอสักหน่อยนะครับ มอสก็จะเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เขียวนะครับ พออบในถุงแล้วก็เดี๋ยวก็จะเขียวนะครับ พอเขียวปุ๊บ นอกจากจะสร้างความสวยงามแล้ว ยังป้องกันไม่ให้เวลาเรารดน้ำเนี่ย ไม่ให้ เดินอนินทรีย์ของเราเนี่ยกระเด็นออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็สร้างความชุ่มชื้นให้ เวลาเราออก ตากแดดตากอะไรเงี้ย ก็จะยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ ก็ดินก็จะไม่แห้งง่ายด้วยนะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าอบถุงนะครับ ในถุงเนี่ยผมจะใส่น้ำลงไป แล้วก็สวัสดสลัดให้น้ำออกเยอะๆ แล้วให้เหลือแค่เพียงละอองฝอยนะครับ แล้วก็ เอามาคลุมถุงนะครับ น้องจะต้องอยู่ในคลุมอยู่ในถุงนี้นะครับ จนกว่าจะแตกรากนะครับ จนกว่าจะแตกรากฝอยนะคะแล้วค่อยเอามาในกระบวนการต่อไปนะครับนี่ให้น้องอยู่ในถุงแกงอย่างนี้ไปเลยนะคะ นี่เอาไหมคะใครจะซื้อถุงละ สิบบาทถุงละสิบบาทก็ว่ากันไปนะคะจะซื้อ <laughs> นี่เลขเข้ามาเลขเข้ามานะคะขายแกงถุงนะคะถุงละสิบบาทถุงละสิบบาทนะคะสองถุง สองถุงห้าสิบ <laughs> นะคะถุงเล็กเนี่ยค่ะอันตัวเล็กนะน้องตัวเล็กก็จะใส่ถุงใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยห่อเป็นสองถุงนะคะมา เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะก็เราก็จะใส่น้ำเข้าไปนะคะในถุงแล้วก็สะบัดสะบัดให้เหลือเป็นละอองฝอยนะคะหรือว่าเราจะฉีดฟอกกี้ก็ได้นะครับ ฉีดฟอกกี้แล้วก็ไม่ต้องสะบัดอะไรเลยเขาก็จะเป็นละอองฝอยอยู่แล้วนะคะเราก็จะใส่น้องลงไป จนกว่าน้องจะลากออกนะครับหลังจากนั้นเราก็จะดูนะครับทุกวันเลยนะครับทุกเช้าดูแล้วก็รดน้ำ รดน้ำทุกเช้านะเพราะว่าอย่าปล่อยเลยนะครับผมจะของผมเนี่ยจะ รดทุกเช้าเลยนะคะแล้วก็มัดเข้าในถุงเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ไม่ต้องห่วงอาจจะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งแต่อันเนี้ยน้องเนี่ยจะต้องรดทุกวันนะครับแม้จะอยู่ในถุงแล้วก็ออกจากถุงแล้วก็รดทุกวันนะครับ ดูแลทุกเช้านะครับเพราะว่าน้องยัง <laughs> พื้นที่หากินเล็กแล้วก็ดินนิดเดียวนะคะ มันก็ต้องมีการแห้งแน่แห้งแล้งในใน ในกระถางนั้นอยู่แล้วเราต้องรดทุกเช้านะครับ มาฮะเลขเข้ามาเลขเข้ามานะครับสองถุงห้าสิบบาท <laughs> โอเคนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับแล้วก็ กด subscribe แล้วก็กด กระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็จะกด donate หรือว่าเพิ่มเงินให้เราด้วยการส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าเป็นเอ่อ เอ่อ Super Thanks อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมก็แล้วกันนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ